เราเป็นเชฟนะ แพ้อาหารด้วย มันไม่ควรที่จะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปแล้ว เรื่องแพ้อาหารนี่ไม่เคยรู้มาก่อน กินเข้าไปเท่านั้นแหละแบบ หายใจไม่ออก แล้วก็ มาตรวจเลือดที่นี่เพื่อที่รู้ ละเอียดเกี่ยวกับตัวของเชฟหรือว่าเลือดของเชฟเอ่ยร่างกายเราเนี่ยสำคัญมาก อาชีพเชฟเนี่ยยืนอยู่หน้าเตานะครับอย่างต่ำแล้ววันหนึ่งประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก ชั่วโมงก็ว่าได้ ใช้อวัยวะครบหมดทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับ ตื่นมาบางทีก็ร่างกายไม่พร้อมนะครับ อันนี้มันก็เลยเป็นจุดให้ผมคิดว่าร่างกายเราเนี่ยสำคัญมาก อย่ารอให้เป็นแบบเหมือนของผมกับตัวเอง เกิดผิดปกติขึ้นมาแล้วถึงรู้ตัวทีหลัง สุขภาพที่ดีเนี่ยให้อะไรหลายอย่างกับตัวเรามาก ตื่นขึ้นมามีพลังมี energy มัน fresh มาก แล้วก็ทำอะไรได้หลายๆอย่างที่แบบว่าแทบจะไม่น่าเชื่อเลยครับ เช็คก่อนได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลย Wellness Life Blueprint เพราะสุขภาพสำคัญที่สุด